กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มาพ้อกับบ่าวเบิ้ม สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มกะมีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าพี่น้อง เป็นแกงเห็ดเด้อพี่น้อง แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ อันนี้บ่าวเบิ้มไปเก็บมา เก็บจากตู้เย็นนี่แหละ มาพี่น้องเอฟซีทุกหม่องทุกบ่อน ในประเทศต่างประเทศก็มาแซ่บๆ กับบ่าวเบิ้มเด้อ ทั้งทางยุโรป ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางบ้านโพนสะอาด ทั้งสี่หมู่น่ะ บ้านรถเสือนำ มาแซ่บๆ นำกัน กับแกล้มก็มีผักกาด ผักชีพี่น้อง ก็มีบักเขือ มีแจ่วนำพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน เอาหลายใหญ่ห้างพี่น้อง ยัดอย่างเดียว หิวข้าวคัก แซ่บหลาย ยังฮ้อน สดฮ้อนพี่น้อง ยังฮ้อน สดฮ้อน แกงใส่ผักขาพี่น้อง ผักขาหน้านี่ก็หนามหลายหลายมั้งนะ หนามหลายครับ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ยามนี้กะในตู้เย็นเท่านั้นพี่น้อง ต้องสิมีให้แกง แกงใส่น้ำยานางแซ่บแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งขม แต่ไม่ขม แจ่วบักกอกพี่น้อง ใส่หน่อไม้ แบบของคู่กัน ของคู่กันเลย ให้แบบแข็งนำ ลงคอจวกเลย <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เนี่ยครั้งแรกของปีนี้ ยัดก่อนเลย บ่ต้องถ่าเดือน 6 เดือน 7 พี่น้อง จัดการก่อนเลย แกงเห็ด เห็ดผึ้งขม ใส่หน่อไม้แซ่บๆ บ่กรอบปานใดพี่น้อง แคบหมู เป็นที่แข็งๆ อยู่ จวดจ้าดดีครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง เข้ากันดีพี่น้อง แกงใส่บักแข้งนำพี่น้อง หรือมะเขือพวง ใส่ลูกโดด เป็นหน่วยๆ ทีเดียวพี่น้อง วาซาบิอีสาน ผักกาดหิน สุดยอดพี่น้อง แซ่บหลาย บ่เหลือ แทบสิบ่ต้องล้างจานพี่น้อง <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มกะขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเบิ้มเสมอมา ที่คอยซัพพอร์ตบ่าวเบิ้มตลอดมา บ่าวเบิ้มก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบิ้มเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มก็ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนล่ะ มีสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้แต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบิ้มขอลา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ